สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ แก้วก็จะมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้นะคะ ลายนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบแย้มนะคะ จะเป็นแบบดอกบานนะคะ ลักษณะดอกจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นอีกลายหนึ่งที่สวยแล้วก็ทำไม่ยากนะคะ สำหรับใครที่ทำดอกกุหลาบแย้มเป็นอยู่แล้วนะคะ ลายนี้ก็สามารถทำได้แน่นอน นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ลายนี้เราใช้ริบบิ้นเพียงแค่สามเส้นในการทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำลายนี้ แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้น ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นของตาละครั้งเหมือนเดิม ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบริบบิ้นเนื้อทราย เราก็จะใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สองนะคะ จำนวนทั้งหมดสามเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละหกสิบเซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ ทั้งสองด้านนะคะ เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย ต่อมานะคะเราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย เราก็จะพับให้ริบบิ้นของเรานะคะเหลื่อมกัน แบบนี้นะคะ ความยาวที่พับนะคะ เราก็จะวัดจากปลายตรงนี้ ถึงปลายตรงนี้นะคะ ให้ได้เท่ากับ หนึ่งนิ้วพอดี เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้มือซ้ายของเรากดปลายเอาไว้นะคะ มือขวาก็กดตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นรอยพับนะคะ แบบนี้เลย แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นฝั่งที่เป็นด้านยาวนะคะ ขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ แล้วทีนี้ก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน แยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมา ตั้งไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาเส้นที่สองมาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามนะคะ จับมาแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย เสร็จแล้วจับกลางออก แล้วก็ล้วงเอาเส้นที่สองเข้ามา แล้วทีนี้ก็จัดนะคะ ให้ริบบิ้นของเรากระชับเลยนี่นะคะ พอกระชับดีแล้วเราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนูนขึ้นแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็นหกเส้น เริ่มจากคู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบน พับเสร็จนะคะ เราก็กดให้เป็นรอยพับไว้ด้วย ด้านบนนะคะ เราก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเส้นนี้ก็จับโค้งแล้วก็สอดเข้าไปในรูตรงนี้ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอย ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถใช้เป็นเทปใสนะคะ แปะรอบด้านบนตรงนี้ไว้ได้ ทีนี้นะคะเราก็จะหยิบเอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเส้น ข้างหลังตรงนี้เราก็คีบแบบนี้นะคะ เส้นนี้ก็จับแบบนี้ แล้วทีนี้เอาเส้นที่สองฝั่งขวามือ ทับเส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามทับเส้นที่สอง ทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามเส้น แล้วทีนี้เราจะวางเส้นแรกนะคะ เป็นเส้นในสุด วางลงนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สี่ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สองในสุดนะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่ห้าขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สามเส้นนี้นะคะ ในสุด วางลง แล้วก็เอาเส้นที่หกขึ้นมาแทน เราก็จะวางสลับกันขึ้นลงนะคะ แบบนี้เราก็จะได้ริบบิ้นสามเส้น แล้วทีนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะวางเส้นแรกนะคะ เส้นนี้ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่สองถัดกันมานะคะ ดึงถอยมาข้างหลังแบบนี้เราก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่สามเส้นนี้ สอดรูที่หนึ่งเบี่ยงออกมารูที่สองแบบนี้นะคะ นี่ แล้วทีนี้ก็ดึง แล้วก็จัดนะคะ ให้ริบบิ้นของเรากระชับเลย กระชับประมาณนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้นะคะ เราจะทำการพาดข้างริบบิ้นสองเส้น ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมา แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง แล้วก็วางลงแบบนี้นะคะ วนจากทางด้านซ้ายมือเส้นนี้นะคะ นับไป หนึ่ง สอง แล้วก็วางลง อันนี้ก็ข้ามสอง ริบบิ้นจะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ข้ามสอง พอมาถึงตรงนี้เราจะเหลือริบบิ้นเส้นตั้งเพียงแค่สองเส้นนะคะ เราจะนำเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นแรกนะคะ ข้างบนจับโค้งแล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งข้างกับเส้นสุดท้ายที่เราวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง เอาเส้นที่สองจับโค้ง แล้วก็สอดรูที่หนึ่งเบี่ยงออกมารูที่สองแบบนี้ แล้วก็ดึง ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาเลย เราจะมาดึงจัดในด้านนี้นะคะ เพราะว่าด้านนี้จะทำให้เราดึงได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้นะคะ เราก็ดึงวนไปทีละเส้นแบบนี้ พอกระชับดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ สอดข้ามสองเส้น นี่นะคะ สองเส้นตรงนี้ หรือสังเกตง่ายๆ ก็คือสอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมนะคะ แล้วก็ดึง เอาเส้นที่สองฝั่งขวามือนะคะ สอดข้ามสองเส้น เหมือนกันเลย เราก็จะสอดแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหกเส้น พอครบแล้วนะคะ ก็ดึงจัดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราสอด ริบบิ้นก็อาจจะเลื่อนออกมา ทำให้ไม่กระชับนะคะ พอกระชับแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้ เราก็จะมาทำกลีบดอกของตัวดอกกุหลาบแย้มกันนะคะ ก็จะมาเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ ให้เราบิดริบบิ้น นี่นะคะ ให้ปลายชี้ไปทางด้านขวาแบบนี้ แล้วทีนี้ก็บิดกลับลงมาด้านหน้า เราจะสอดเข้าไป นี่นะคะ ด้านหน้าของเส้นที่เราทำเลย แบบนี้ นี่นะคะ แล้วทีนี้ก็จะดึง เราอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ ดึงประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวรูต่อไปที่เราจะสอดนะคะ เส้นต่อไปเราจะมองไม่เห็น นี่นะคะ แล้วก็บิดให้ปลายชี้ไปทางด้านขวานะคะ แล้วก็บิดกลับลงมาด้านหน้า แล้วก็สอดรูด้านหน้า แบบนี้ ริบบิ้นจะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราทำถูกต้อง นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นจะเรียงช่องกันมาแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็บิดไปทางด้านขวา แล้วก็บิดกลับลงมาด้านหน้า สอดเข้าไป นี่นะคะ ถ้าเราทำกลีบแรกได้ กลีบต่อไปก็ทำได้ง่ายมากๆนะคะ นี่แล้วก็ดึง นี่เอาวางไว้ด้านหลังนะคะ เส้นต่อมาก็ทำเหมือนกันเลย ทำให้ครบทั้งหกเส้นนะคะ นี่นะคะ พอเราทำเสร็จแล้วก็จะได้ทรงดอกแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะมาดึงจัดแต่ง กลีบของเราให้เท่ากันนะคะ ก็จะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะไม่ดึงแน่นนะคะสำหรับลายนี้ แล้วก็ดึงวนไป นี่นะคะ ดึงให้เท่ากันจะได้ดอกที่สวยนะคะ แล้วก็จับกลางๆออก นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้นะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา แล้วก็สอดไปตามแนวเส้น หรือว่าข้ามสองเส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็สอดเก็บให้ครบทั้งหกเส้นเลย เสร็จแล้วเราก็ตัดในส่วนริบบิ้นที่เกินตรงนี้ทิ้งไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นดอกกุหลาบแย้มกำลังบานแบบนี้นะคะ ลายนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่สวยแล้วก็ทำได้ไม่ยากนะคะ ใครที่มีประสบการณ์ทำดอกกุหลาบแย้มเป็นอยู่แล้วก็สามารถทำได้แน่นอนนะคะ นี่เป็นอีกลายหนึ่งที่ประหยัดริบบิ้นนะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย